Universe คนใหม่ชื่อแอนก็เลยแอนหมดเลยแอนนาเสือแอนที่ใช่ไหมล่ะนี่อะไรแอน
แอนโทเนีย
แอนโทเนีย อ๋อโอเคเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังนะ
ถ้าพี่ไม่พูดก็ไม่ได้สังเกตว่าพี่พูดจริงด้วยฮะ
โอเคเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะสำหรับในช่วงนี้พักก่อนค่ะ
แอลกอฮอล์เป็นอันตราย มันกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมเลิกเหล้าโทร 1413
วันนี้เราตั้งใจทำเป็นพิเศษเลย เป็นไง
มัน ไม่ค่อยโอเคอ่ะ
เธอลองเติมฟ้าไทยดูไหมให้ได้รสลงตัวถูกใจที่เค็มไม่โดดอร่อยได้ง่ายเปิดใจลองใช้ฟ้าไทยไม่เค็มโดด
ฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อย
แค่เก่าคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ 100% Head and Shoulders
ดาวนี่ ร้อนจังเหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัวเพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100% ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น 24 ชั่วโมง
ชุบอย มึงรักลูกมึงมากใช่ไหมลูกมึงทำลูกกูเจ็บลูกมึงก็ต้องเจ็บด้วย
สร้างภาพเป็นคนดีไอ้ต้อมจะติดคุกพี่ก็ยังไม่คิดจะช่วยลูกตัวเองเลยพี่มันโคตรเลวเลย
ดอนบ้านดอยบอยบ้านทุ่งตอนอวสาน 6 โมงเย็นวันเสาร์นี้
เพื่อไทยแถลงเปิดตัวพรรคร่วมรัฐบาล 11 พรรค 314 เสียงย้ำไม่มีก้าวไกลมั่นใจเสียงโหวตหนุนเศรษฐานั่งเก้าอี้นายก ทักษิณ confirm กลับไทยพรุ่งนี้ขอกลับไปอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยร่วมอากาศหายใจกับพี่น้องคนไทย ติดตามในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้ 1 ทุ่มตรง
สบู่ช่วยชำระล้างแบคทีเรียได้แต่เราจะได้ตัดต้นจะมาได้แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน ใหม่เซฟการ์ดช่วยปกป้องจากแบคทีเรียได้ถึง 24 ชั่วโมง ใช้เซฟการ์ด
เพราะแต่ละวันคุณต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ใช้ Clean and Care Normal Care ช่วยชำระล้างโพรงจมูก Clean and Care Normal Care น้ำเกลือล้างจมูกฉลากเขียว sterile ปราศจากเชื้อ ผลิตด้วยเกลือนำเข้าจากนิวซีแลนด์
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
นี่แกช็อปที่ Shopee ถูกชัวร์จริงๆไม่ว่าจะของชิ้นไหน ฉันเทียบมาให้แล้วว่าถูกชัวร์คือมีจ่ายโค้ดลดเพิ่ม 50% และมีส่งฟรีด้วยนะ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
บัตรเครดิตที่ให้คุณทำตามฝันแบบผ่อน 0% มี Card X ไม่ว่าฝันไหนก็เป็นไปได้ และเป็นได้อีกเยอะ Card X บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล
นี่ปลาการ์ตูน อยากเห็นบ้างอะช่วยให้เพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟโมสโอเมก้า369 โก 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน
ทำแว่น VR เพื่อน เห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟโมสโอเมก้า369 โก
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart Rabbit Line Pay จากธนาคารกรุงเทพ โยเกิร์ตดัชชี่อร่อยใหม่แบบตะโกน โยเกิร์ตดัชชี่กลิ่นครีมชีสเค้กบิสกิต ยาอมผสมกิเก้ตราไซทอง ช่วยขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย เซฟผู้เชี่ยวชาญเครื่องกรองน้ำตั้งแต่ปี 2519 โคโดโมะคิสใหม่ลายดาบพิฆาตอสูร บาโนบากิมอร์นิ่งมาส15 วิทุกเช้าสวยยาวทั้งวันมี 2 สูตรที่ 7-Eleven
เต้นๆนั้นไม่ใช่มดดำนะคะ
เหมือนพี่มาก
คนบอกเหมือนมดดำเป็นหมอจริงๆ
ถ้าพี่ทำผมลงมานิดนึง
จริง
ใช่เลย
เป็นหมอ